มาเร็วว้ายมาลูกมา มาเอ๊บมาเร็วเข้าอุ๊บอุ๊บ หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนอุ้ย ใช่เขาเล่นเป็นแล้ว ชกชกละ ไหนนินจาออกมานี่ จึด กินข้าวยังวันนี้ กินข้าวยังอ่ะเจ๊ กินแล้วกี่ตัวกิน แกกินปลากี่ตัวนินจา ดูทำหน้า <laughs> โอ้โหดูตาก็ดิ ดูตาหยิกเลย หยิกเลยหยิกเลยชกเหรอชกพ่อเหรอ โอ้ยชกพ่อเหรอ แง้วอะไรล่ะลูก มาแกออกไปเที่ยวดึกเด็ไหนดูสิ นอนเวน นอนเวนเตรียมเที่ยวงานย่าโมอ่ะลูก ตั้งเดือนหน้ารุ่น อึบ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  มันได้ใจจริงๆนะนี่เนาะ ได้ใจจริงๆเนาะ อึบโอ้ยแล้วโชว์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  โชว์ โชว์พี่ส้มไปไหนพี่ส้มฮะ พี่ส้มไปไหน เอ้า พี่ส้มไปไหน ผมชื่อนินจาครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะ EP 4นินจาจะ <laughs> ดู ว้าย มันแมวดื้อเนี่ยนะดูตามดิ อ่ะพ่อจะไปเลยนะ ไปเลยนะชึบ ตึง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  ตึงตึงโอ้ยน่ารักไป แมวเขาแต่เรารัก ใบหัวอีกแล้ว 1 2โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่อย่าลืมติดตามช่องน้องก้าวนะ นินจาจะอยู่ตลอดไป